Official ของ Mobile Legends มีการแท็กหาเพจ ROV Thailand Official นะ
อืม โอ้โห นี่คือการทักทายที่แรงมาก
อันนี้ แรงมาก เป็นการทำธุรกิจที่ประเทศไทยเราไม่ค่อยทำเท่าไหร่นะฮะ
ย้อนกลับไป ย้อนกลับไปจำได้ไหมที่ผมบอกว่า พี่จำได้ไหมที่ผมบอกว่า เออ มูนตันนี่ชอบเล่น Play Dirty นะ แล้วนี่เขาก็ทำอีกแล้ว
ซึ่ง ซึ่งธุรกิจมันเป็นเอาจริงๆนะมันเป็นเรื่องของ Pay Dirty
ในสุดที่ผมมองอ่ะ ผมมองว่าธุรกิจที่การเดินแบบเนี้ย อาจจะดูเป็นแบบ เฮ้ย คุณเล่นแรงหรือเปล่าอะไรแบบนี้ แต่พี่รู้ไหมว่าการทำแบบนี้มันให้เกิดสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆ และในประเทศไทยไม่มีมานาน
ใช่
นั่นคือสิ่งที่เรียกว่าสีสัน มันไม่มีสีสันในการที่จะมาโค่นกับ RoV มานานแล้ว คือ
อ่า
ดังนั้นสิ่งที่ R อ่า ตัวของ MLBB ทำ นั่นก็คือการกระแทกหน้าโดยตรง ซึ่งไม่มีใครคาดหวังว่าเขาจะทำ พี่เกมฝั่งตรงข้าม แท็กฝั่งตรงข้าม มันไม่ควรจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นโดยตรง อันนี้คือการเหมือนประมาณว่าแบบ
ใช่
พี่ครับ ถ้าเกิดว่าจะมีเรื่องอีสปอร์ตอะไรเนี่ย แนะนำผมได้เลยนะครับ เป็นการ
แต่เองแต่เองแต่เอง
ตบบ่า เออ เป็นการตบ เป็นการตบบ่าด้วย ด้วยฝ่าเท้าของจริงเลยพี่อันเนี้ยผมพูดตรงๆว่าแบบน่ากลัวมาก
เออ
คือแผนกระดาษ แล้วสิ่งที่เราเห็นในคอมเมนต์ ผมก็นึกว่าแบบ เออ จะมองว่า เฮ้ย ทำอย่างนี้ทำไม น่าเกลียดแล้วนี่ คือบอกว่า เฮ้ย มันเว้ย เอาละเว้ย นั่นนู่นนี่ ให้ซะอย่างนั้น
ถ้าผมเป็นเพจ ROV นะมาแบบทักตัวเองตัวเองตัวเองผมจะตอบว่าไงรู้ไหม
ครับ ครับ
ตัวเองพ่อง